เห็น
ค่ะ
วินิชลามีเรื่องของคุณตา
ใช่
เออคุยตอนนี้เลยไหีมเดี๋ยว
ม ได้ค่ะ
เออ
ก็เป็นชีวิตที่มันเศร้าอ่ะ
ครับ
นะคะ อันนี้ไม่ใช่คุณตาที่อยู่ไหนนะ อยู่ที่วารินชำราบนะคะ
อืม
อยู่บ้านเราอ่ะ พูดง่ายๆว่าอยู่บ้านเรานะคะ
ครับ
คือ คุณตาท่านนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่าคุณตาผุยนะคะ
คุณตาผุย
อายุ 80 ปีแล้วนะคุณสุชัย
ไม่ใช่ตาผุยชุมแพนะฮะแต่เป็นตาผุยวาริน
ไม่ใช่ค่ะ วารินนี่แหละค่ะ
ครับ
แกป่วยอะค่ะ
อืม
ป่วยเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคชรา ดิฉันไม่เข้าใจคำว่าโรคชรานี่คือ
อืม โรคชราเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าใจ
<laughs> ไม่ใช่คือ
<laughs> อีกสัก10-20 ปีก็คงเข้าใจฮะ
คำว่าโรคชรานี่มันรักษาไม่หายเลยใช่ไหมคะ
โรคชราก็อาจจะเป็นคือพออายุมากแล้วคนเราก็เป็นธรรมดาอะไรก็เสื่อม
อืม
ตาก็เสื่อมใช่ไหมฮะหูก็เสื่อม
อืม อืม
ระบบย่อยระบบอะไรต่างๆก็เสื่อมสมองก็เสื่อมระบบเลือดก็เสื่อมก็มันชราแล้วว่าใช้งานมาแล้ว80-90 ปี
รักษาไม่ได้
ก็ต้องรักษาตามอาการ
ใช่ไหม อื
ปวดตรงนี้ก็จะเอาอะไรไปให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มค่ะ ค่ะ
ก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
เครื่องยนต์ที่ทำงานมานานจนมันเสื่อมแล้วอะ
อืมค่ะก็คือคุณตาท่านนี้นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ชื่อว่าคุณตาผุยยืนยง
ครับ
ท่านอายุ 80 ปีแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านไม้ค้าง
โอ้ท่านนี้นะฮะ
ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ
เอาแล้วพี่นิชลาไปเจอได้ไงฮะ
คือดิฉันยังไม่ได้เจอท่าน แต่ว่ามีแบบเพื่อนนะทางโซเชียลนี่แหละ
อืม ครับ Facebook นี่นะ
ค่ะ ใช่ใช่ต้องขอบคุณ Facebook นะคะ ขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้เรามีโอกาสได้
อืม ขอบคุณ
รู้จักกัน อ้าวไม่ใช่
ขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
<laughs> ทำให้แบบข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันสื่อสารถึงกัน
ใช่
แล้วก็ทำให้คนในสังคมมีโอกาสได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้ดิฉันขอชื่นชม ในกลุ่มของดิฉันขออนุญาตใช้คำว่ากลุ่มคนจิตอาสา
ครับ
อยู่ในอุบลราชธานีเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเป็นภาคประชาชนภาคเอกชนนะคะ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของเขาเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันไปทำบุญรวมกลุ่มกันไปช่วยเหลือคนโน่นนี่นั่น ช่วงน้ำท่วมไฟไหม้อะไรอย่างนี้ไปตลอดนะ
อืม
เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย9บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ๋ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง
ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรอร่อย
ไข่ลวกกับแซนด์วิชไส้กรอกหรือโจ๊ก ไข่ต้มกับบะหมี่ถ้วย ไข่ยางมะตูมกับข้าวกะเพรา ข้าวคั่วกลิ้ง ผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ เกี๊ยวซอสหมูแดงอะแล้วนี่กินกับอะไรอ่ะ
กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ค่ะแล้วดิฉันมาเจอข้อมูลของคุณตานี้ช่วงหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณสัก
อืม
2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็มีการระดมทุนในการสร้างบ้านให้คุณตาท่านนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะสร้างบ้านเพราะว่าคุณตาผุยเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีลูกไม่มีเมีย
ครับ อืม โอ
เป็นคนตั้วเหมือนพูดง่ายๆก็คือเป็นคนโสด
ตัวเปล่าเล่าเปลือย
ใช่แต่เห็นบอกว่ามีญาติอยู่นะแต่ญาตินี่ก็ฐานะยากจนค่ะคือบ้านที่เห็นในจอเนี่ยเป็นบ้านที่ทางกลุ่มคนจิตอาสาเขาไปสร้างให้
อืม ครับ อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือตอนแรกนะคะ
ครับ
คุณตานี่อยู่แบบกระต๊อบแบบโอ้โหไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะ
แล้วภรรยาก็ไม่มีฐานะก็ยากจน
ไม่มีค่ะ ใช่คือ
อายุก็มาก
คุณตาอยู่แบบไม่มีอะไรที่จะกั้นอะไรได้เลยอ่ะ
โอ้โฮ
น่าสงสารมาก
เวลาหน้าหนาวอะไรมาก็
ใช่
อยู่อย่างลำบากเลยนะครับ
เขาก็เลยมีการรวบรวมเงินแล้วก็พากันลงแรงไปสร้างบ้านหลังนี้ให้คุณตาได้อยู่
อืม ครับ
นะคะทีนี้ก็อยู่มาได้หลายเดือนแล้วนะ 2-3 เดือนละ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็คือคนแก่เพราะว่าแกอายุตั้ง80อ่ะ
ครับ
มันก็จะมีโรคชราตามมาแกก็ป่วยเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลก็เห็นข่าวเขาไปเยี่ยมไปอะไรให้กำลังใจกันอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าหน่วยงานภาครัฐดิฉันไม่แน่ใจอะว่าอย่างพื้นที่ของเทศบาลแสนสุขค่ะถ้าเป็นไปได้ลองถามทางเทศบาลแสนสุขดูก็ดีนะคะว่าพอมีข้อมูลของคุณตาผุยยืนยงหรือเปล่าที่อยู่ที่บ้านไม้ค้างตำบลแสนสุขวาริน
อืม ครับ
ณตอนนี้เห็นบอกว่าคุณตาป่วย
อื
ด้วยโรคชราก็คือไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็พยายามที่จะรักษาแล้วแต่ว่าเขาบอกว่า
ม
กลับมาอยู่บ้านเถอะตา
อืม อ่า
คือบอกว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เศร้ามาก
้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ก็เลยให้มาตายที่บ้านเหรออย่างนั้นเหรอฮะประมาณนั้นเหรอฮะ
ก็ คือตอนนี้คุณตาไม่มีคนดูแลไง
อื มครับผม
นะคะก็เป็นสภาพที่แบบมันเศร้าอ่ะ ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะ มันเศร้ามาก
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะสะท้อนในเรื่องนี้เนี่ย มันก็มองได้หลายประเด็นเหมือนกันนะคุณสุชัย
ครับ
นะคะ ประเด็นที่หนึ่งถ้ามีคนถามว่า เอ๊ะ คุณตามานอนแบบนี้สภาพแบบนี้เนี่ย ลูกหลานญาติพี่น้องไปไหน
อืม
เราก็ทราบแล้วว่าคุณตาไม่มีลูกไม่มีเมีย
ครับ
ไม่มีลูกไม่มีหลาน แต่ว่าอาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ แต่ว่าก็อาจจะอยู่ห่างๆกัน แล้วก็ฐานะก็ต่างคนต่างจนน่ะ
ครับ
นะคะ คุณตาก็เลยต้องอยู่คนเดียว นะคะ แล้วก็ประเด็นที่สองก็อาจจะมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมคุณตาถึงใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก่อนหน้านั้นคุณตาเป็นอย่างไร
ครับ
มันเป็นมุมมองที่สะท้อนกลับมาหาเราได้ด้วยนะคะ ว่าในขณะที่เรายังวัยรุ่น ในขณะที่เรายังมีเรี่ยวแรงเนี่ยนะคะเราได้สร้างหลักประกันให้กับตัวเองไว้ไหม
อืม ครับ
ดิฉันไม่ได้ตำหนิคุณตานะคะ ต้องขออนุญาต แต่ว่ามันเป็นมุมที่สะท้อนกลับมา
ฮะ ใช่
อย่างสะท้อนกลับมาหาตัวเองด้วยอะ อย่างตัวเองตอนนี้ยังไม่มีครอบครัวอย่างนี้
อืม
เอ๊ะ ถ้าเกิดอนาคตเดี๋ยวฉันจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิฮะ
ถ้าฉันไม่มีหลักประกันน่ะ ใช่ไหมคะ
เออ งั้นก็คุณนิชราก็พยายามว่ามีหาสามีเอาไว้
มัน <laughs> โอเค <laughs> คือมันได้หลายมุม
เออ
นะในมุมแบบนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของ สังคมไทยที่ยังคงมีน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน
ไม่ทอดทิ้งกัน อืม
นะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าน่าจะขาดไม่ได้เลยก็คือหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ครับ ครับ
อย่างเทศบาลหรือว่าอบต.ที่อยู่ในพื้นที่
ฮะ
นะคะ ก็ฝากตรวจสอบดูแลด้วย รวมทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม
เนาะ พมจ.ที่ดูแลเรื่องของคนลำบากยากจนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ช่วยตรวจสอบให้ด้วย
อ๋อมีคืบหน้าฮะคุณนิชราฮะ
ค่ะค่ะ
ว่ามาเลยฮะ
คืบหน้า
อ๋อไม่ดูครับ ดู
<laughs> อ๋อ ทีมงานส่งคืบหน้ามาดิฉันยัง
เออมีความคืบหน้ามาว่าท่านปลัดนะฮะ
ค่ะ
ท่านปลัดรับเรื่องไว้แล้วนะฮะจะให้เจ้าที่เช็คดูแต่ไม่โฟนอินกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ พี่ปลัดจรูนเจือจันทร์นะคะเป็นปลัดเทศบาลค่ะ
ครับผม โอเค
ท่านไม่ค่อยชอบพูดค่ะ
ครับท่านปลัดแสนสุขนี่นะ
<laughs> ท่านปลัดแสนสุข
เอารับเรื่องไว้แล้วนะครับจะให้เจ้าหน้าที่ไปเช็คดูดูแลคุณตาหน่อย
ค่ะ เท่าที่ดูกันได้คือถ้าบอกคุณหมอบอกว่าป่วยขนาดนี้
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ แต่ว่าในฐานะที่
ชีวิตมนุษย์คนหนึ่ง
อยู่ในพูดถูกนะคุณสุชัย ขนาดสุนัขแมวข้างถนนเขายังดูใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
อันนี้คือคนน่ะ
นี่คนฮะมนุษย์ฮะ
ก็ต้องดูแลกันไปอะค่ะเท่าที่เราจะสามารถดูแลกันได้นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณทางเทศบาล
ตำบลแสนสุข
ตำบลแสนสุขนะคะทางท่านปลัดเทศบาลค่ะ
นะครับ
ที่กรุณารับเรื่องนะคะ
เออเอาไว้
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045-208-500
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ ขับรถดีๆนะครับ
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง